สวัสดีค่ะ สรุปราคาทองวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด สรุปราคาทองวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด หลังสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่หนึ่ง เปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสองนาที ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และสูงสุดของเดือน เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวานอังคาร ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด หก รอบ รวมราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ห้าสิบ บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศ ชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ประกาศครั้งที่หนึ่ง ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ฐานภาษีบาทละ สี่หมื่นสองร้อยสิบเก้าจุดสี่แปด ทองแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท โดยตลอดทั้งวันราคาทองมีการปรับตัวทั้งหมด หก ครั้ง รวมวันนี้ปรับขึ้น สองร้อย บาท ส่งผลให้ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ฐานภาษีบาทละ สี่หมื่นสองร้อยหกสิบสี่จุดเก้าหก ทองแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รับซื้อบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ขอขอบคุณสยามนิวค่ะ